โอเคเรามาต่อกัน อี พี สอง ของเอ่อบทที่ สิบเอ็ด นะครับ ม่านเอ่อมายาม่านหมอก ก็คลิปนี้ก็ทำคลิปตอนกลางคืนเหมือนเดิม เล่นคลิปนี้เล่นอีกสามเกมเนาะ โอเค เดี๋ยวขอดูในเรื่องก่อน
覚悟なしに戦場に踏み入る資格なし。
เออ ทุกคนครับ
どうやら抑制剤を摂取することで
คือ แบบว่า ผมอยากจะรู้เทคนิคอะ
黄色いスモッグの影響を確実に防ぐことができるよ うです。
การเอ่อ live stream อะ
繰り返しになりますが、
ว่าแบบทำยังไงภาพมันถึง
一刻も早く第五研究所を見つけなければなりません。重要なのはそれだけです。
จะไม่แบบกาก กากเกินอะ คือเวลาผม live stream อะ คือใช้ว่าภาพกากได้นะ
朗報。
กดแอบตกไปได้ อุ๊ย
これは名誉と比べれば何の価値もない。
รู้สึก smooth ขึ้นจริงๆ แต่ไม่รู้มันจะไป ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่นะ
目標達成だが気を抜くな。
smooth จริง แต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ <laughs> ได้นานเท่าไหร่
この程度か。
โอ้โห
わ、私だって勝てるとは限らないんだから。
โอ้มันเป็นปืนนี่หว่า ปืนกล ยิงไม่ถึง
ここは任せろ。
私が救う必要があるの。
อันนี้ปืน เอ่อ ปืนพกแบบลูกแมกกาซีน เอ้ย ไม่ใช่ ลูกโม่ จะพูดลูกโม่ถึกแล้ว โอ้โห อุ้ย อุ้ย
何をためら
うわ、あんた。
道を守ってあげる。朗報。
เออ
この程度かすり傷だ。
โอ้โห ว่าอยู่ทำไมอยู่ข้างนอก โอเค เมื่อกี้ตกนะ เมื่อกี้ตก
優秀な戦士は自身。
ลืมมองหลัง อุ๊ย
客観的に、うえう
อืม มึงลองตัวไว้นะมึงอะ
これ自動装填のパーツと機能搭載してないの？
เออแล้วมันไปทางไหนทีเนี้ย มีบอกทางด้วย หรือว่าลงไปวะ น่าจะลงไปละมั้ง ขอคิดหาวิธีขึ้นก่อน
無茶するな。
อุ๊ย
あれを見ろ。
โดนตัวเองด้วย
タレットの後ろに弾薬箱を山ほど積んである。弾薬箱を狙って奴らをあぶり出すんだ。
ไปยิงกล่องกระสุนข้างปืนใหญ่ ก็คิดอยู่ โอเคไปต่อ กำจัดวิญญาณคุ้มคลั่ง และไอ้วิญญาณคุ้มคลั่งมันอยู่ตรงไหนล่ะ
人海戦術はとっくに時代遅れだ。
戦況をよく見ろ。迅速に後退するべきだった。
お日様ちゃんナビ起動。
โอ้โห แดดหลบไม่ทัน
クリティア先生についてきて。
ไม่เคยแดดหลบทันเลยเกมเนี่ย
ティースクエアは間違いなくこの道の先だよ。
คราวนี้ผิดแม่งอะไรวะ อ่านไม่ทัน แต่ไปตามมาร์กเลยดีอะ โดด
この程度か。美しい音だ。双方。この程度かすり傷だ。
สเต็ปการเล็งเป้านี่แบบโคตรชำนาญอะ <laughs> อุ้ยแต่เปิดสี่ห้าเฟรมรู้สึกแบบมันลื่นขึ้นนิดนึงนะ
これは名誉と比べれば何の価値もない。
ปกติปกติเล่นเกมเปิดแค่สามสิบ ไม่เคยเปิดเกินนี้เลย เฮ้ยแอบอะไร
目標達成だが
แอบอะไร อี
気を抜くな。
แอบอะไรเหรอครับ ออกไปทางนั้น
この程度か。
คือแบบเวลาผมเปิดสามสิบเฟรมอะ คือมันจะแบบเครื่องจะไม่ร้อนแล้วมันจะไม่รู้สึกแบบเหมือนแบตมันลดไวขึ้นอะ
一応守ってあげる。
うわ、
โดนปะวะ
あんた来ないでよ。
เออ รู้สึกแบบแบตที่ที่เห็นเห็นเนี่ยก็คือเครื่องมันไม่ร้อนอะ อืม ผมก็เลยชอบเปิด และอย่างคือโทรศัพท์ไม่แรงด้วยไง การเปิดหกสิบเฟรมมันก็ไม่ใช่เรื่องแบบ
矜持は持てない。
ง่ายๆเลยนะ
さあ、次へ行くぞ。
เดี๋ยว ช่วงนี้ผมกำลังเก็บเงินซื้อคอมอยู่ ก็อดทนรออีกนิดนึง <laughs> ถ้าตั้งใจเก็บเงินมันก็ได้แล้วล่ะ อ่ะ ไปด่านต่อไปกันเลย
また幽霊か。
ไหน
第五研究所とこの倉庫に関係が。どうも見覚えがある。
ไปตรงไหนต่อ ฟังคำแนะนำจากที
タイタン物質に触れて無賛し、エリアゼロをさまよう情報体の残影かもしれない。
โอ้โห พูดอะไรเนี่ย
調査して
ตรวจสอบแล้วรายงานผลให้ฉันด้วย
結果を報告しなさい。
ได้ครับผม
あの、こんにちは。
ลองโต้ตอบ
すみません。何が起こってこうなったんですか？
ฟังบทสนทนา
うーん。この情報残留体の認識とコミュニケーション能力はすごく不安定みたいだね。
ดูเหมือนว่าความสามารถในการรับรู้และ สื่อสารสิ่ง เลยนะ แล้ว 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 เลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่ได้ด้วย
混乱してる。
เอาคนที่อยู่ข้างบนก่อนเลย อีกอันหนึ่ง โดด ใช้ให้คุ้มหน่อยกระโดดเนี่ย วิ่งไปไหนวะ กดผิด โอเคมันไม่ได้วิ่ง เป็นตัววางระเบิด
美しい音だ。
ทางไหนทีนี้ โอ้โหอีเหี้ยนี่ตัวใหญ่
朗報。
ตัวมันเน้นใช้สกิล เอาเฮ้ย ขอทางนู้น นอนนอนนอน มันมันเอาแต่นอน เรื่องของกูไอ้สัตว์แสดงว่าการ
人間によって引き起こされた可能性が高い。
เรียวเพื่อชาวเมืองนะ
降臨事件や住民避難とは無関係に思える。
ไอ้เหี้ย
それはただの表向きの偽装。
คือ คลิปคือปกติอะ
事件後に隠蔽した結果です。
เวลาเล่นเกมพวกนี้คือ
今度は倉庫へ。
ส่วนใหญ่จะเน้นเอ่อ การยิงเป็นหลัก
矜持は持たない。
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่มาแบบ
さあ、次へ行くぞ。
อ่านซับแล้วเหรอ โอ้โห ไอ้เหี้ยปกติเน้นต่อสู้ แต่เดี๋ยวนี้มาอ่านซับ ก็
覚悟なし。戦場に踏み入る資格なし。
ก็คือโดยปกติแล้วเอ่อ การเล่นเนื้อเรื่องของช่องนี้ มันไม่ได้แบบเน้นเอาเนื้อเรื่องอยู่แล้วอ่ะ มันเอามันเน้นเอาฉากต่อสู้อ่ะ พบกับเครื่องหมายโอเค เดี๋ยวรอให้มันกระตุกก่อนแล้วกันนะ
これは
ค่อยปรับ
目印。このマークに何か意味があるのか。
แล้วจะให้ไปทางไหนทีเนี้ยยิงเหรอ
誰が残したマークなのかとても気になるね。
ไม่ใช่ อ๋อข้าม
この程度か。これは名誉と比べれば何の価値もない。
โดน เปลี่ยนตัว
私が救う必要がある。
จะเปลี่ยนเป็นตัวละ
ここは任せる。
เปลี่ยนตัวนี้อันนี้ตัวรวบ
道を守っ集団でいるのはリスクをとも。お疲れ。みんな怪我はない？あんたの弱点はもう。
อันนี้ก็รวบเหมือนกัน ฮะตายก่อน
こっちも同じマークが。
ほう、まさか案内してくれているのか。
อุ้ยอะไรยิงอะ
本当に変なことがいっぱいだね、ここは。
แมวหันตามเหรอ โอ้โห ไปทางไหนก็เจอแต่ป้อมปืน ลืมไปเกมนี้มันกระโดดได้แล้ว อู้อย่าตกนะ
これ自動装填のパーツと機能搭載してないの？人海戦術はとっくに時代遅れ。
何をためらっている。増報。
เอาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเออนั่นแหละ
ここのコヨーテは情報体幽霊ではなさそうだ。
มันจะมีตัวละครหนึ่งอะ
先輩はどう思う？
ที่เอ่อ
隊長？
どうだろうな。
โอ้ไปทางนี้
だがお前の判断を信じるよ。
มันจะมีตัวละครหนึ่งคล้ายๆกับตัวเนี้ย แต่ว่า skill มันจะแบบน้อยกว่าเท่านั้นเอง เราต้องไปทางหนึ่ง
この程度か。増報。
มันตั้งอะไรตรงนี้ฮะ มา มาทางไหน เริ่มมาทางนึง โอเค
下を見て、マークがあるよ。
ออกขึ้นตามทางเลย อุ้ยเดี๋ยว คือผมก็ว่าจะปั้นตัวละคร เอ่อ คางูยะ อันเนี้ย แต่ว่าจะเป็นร่างของสีดาวนะ มันแบบเท่ดีอะ
寄らせないよ。
何をためらっている。目標達成だが
อืม ตัวดีนะเนี่ย
気を抜くな。
もうダメなの。
แต่เราต้องออก ออกมาสกด กด skill รัวๆ
このマークの目的は我々を第五研究所に向かわせることだ。
ภาพบรรยากาศหน่อยนะทุกคน
発売には間に合うはず。
คางูยะร่างนี้ก็เท่นะ เสียดายไม่ได้สุ่มมา ถ้าสุ่มนี่แบบ อื้อหือ ได้ตัวรวบดีๆมาหนึ่งตัวแหละ นะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ เอ่อ คลิปบทที่สิบเอ็ด มาย มายาม่านหมอก ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ช่วงนี้ก็ทำคลิป เอ่อ ตอนกลางคืนบ่อยหน่อย